สวัสดีครับ เราจะพาคุณผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลไปชมเรื่องราววัฒนธรรมที่สำคัญของชาวญี่ปุ่นกันครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักซามูไรกันใช่ไหมล่ะครับ ซามูไรคือนักรบโบราณของญี่ปุ่น แต่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาที่ได้เห็นจากภาพเขียนหนังสือการ์ตูน หรือแม้กระทั่งภาพยนตร์ต่างๆ ก็จะคุ้นกันแบบเป็นซามูไรที่เป็นชาวเอเชียกันใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับซามูไรผิวสี นั่นคือ ยาซึเกะ ซามูไรผิวดำคนแรกและคนเดียวของโลก ก่อนรับชมยังไงก็ฝากกด Like ฝากกด Subscribe และกระดิ่งให้ทางช่องด้วยนะครับ แต่ก่อนเราจะเข้าเรื่องซามูไรผิวดำของเรา ผมจะขอเท้าความเล่าเรื่องเกี่ยวกับซามูไรกันให้ฟังก่อนนะครับคุณผู้ชม ซามูไรคือนักรบโบราณของญี่ปุ่นนะครับ ว่ากันว่าซามูไรมีตั้งแต่สมัยเฮอัง ก็ช่วงประมาณคศ794 ถึงคศ1185 ครับ ในสมัยนั้นซามูไรเป็นเพียงผู้ถูกว่าจ้าง ให้มาปราบชนกลุ่มน้อยในแถบตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โดยมักจะถูกจ้างจากเจ้าของที่ดิน หรือตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจในพื้นที่นั้น เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็มักจะถูกว่าจ้างต่อเพื่อคอยปกป้องตระกูลเหล่านั้นต่อไป เกร็ดน่ารู้อีกอย่างก็คือคำว่าซามูไรมีรากศัพท์มาจากคำว่าซาบุระอุ ซึ่งแปลว่ารับใช้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็หลักการที่ซามูไรยึดถือปฏิบัติคือหลักบูชิโด หรือวิถีแห่งนักรบ โดยจะยึดคติภักดีต่อเจ้านายเป็นสำคัญ เน้นความกตัญญูยึดถือธรรมชาติตามหลักพุทธนิกาย ครับผม และหลายปีต่อมาจากนักรบที่ถูกว่าจ้างธรรมดา ซามูไรเริ่มมีชนชั้นและบทบาททางสังคมมากขึ้น เช่น จากแต่ก่อนคอยเป็นเหมือนนักรบรับจ้างเป็นหลักเท่านั้น แต่ตอนนี้คอยเก็บภาษีและทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในเมือง คล้ายๆกับตำรวจในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ จนกระทั่งในยุคเอโดะที่เป็นยุคที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะสงบสุขและไม่มีสงครามภายใน ซามูไรจึงค่อยๆลดบทบาทและเริ่มหันมาประกอบอาชีพอื่นๆแทนนะครับ และในที่สุดในปี 1868 ซึ่งเป็นปีที่ระบบศักดินาต่างๆของญี่ปุ่นได้หมดสิ้นลง บรรดาชนชั้นซามูไรก็หมดลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็พูดจนเพลิน เรามาเข้าเรื่องตามหัวข้อคลิปกันต่อเลยนะครับ ตามบันทึกของคุณโกตะกิวิจิ ผู้จดบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ประจำวันที่ทำงานให้คุณโนบุนางะมานานหลายปี ได้มีการกล่าวถึงซามูไรผิวดำคนแรกและคนเดียวที่ได้เป็นองครักษ์ให้กับโอดะโนบุนางะ ซึ่งซามูไรคนนี้มีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการรวบรวมพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นประเทศญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 15 ซามูไรท่านนี้มีสมญานามว่ายาซึเกะ ตอนนั้นมีอายุประมาณ 24-25 ปีนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปีค.ศ. 1579 แรกเริ่มเป็นคนรับใช้ของบาทหลวงชาวอิตาเลียน ท่านได้เดินทางเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเพื่อเผยแพร่ศาสนา ยาซึเกะมีรูปลักษณ์ผิวดำสนิท ผมไม่ได้เหยียดผิวนะครับ เพียงแค่อธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพ มีความสูงกว่า 182 เซนติเมตร ทำให้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนคอยมุงดูอยู่เสมอนะครับ เรียกง่ายๆก็ไปที่ไหนมาไหนก็เป็นที่สนใจเสมอครับ โอดะโนบุนางะจึงส่งสารไปถึงบาทหลวงให้พายาซึเกะมาพบที่ปราสาทเพื่อขอตัวให้เห็นกับตาตนเอง ตอนแรกๆก็ไม่เชื่อว่าจะมีผิวสีดำสนิทขนาดนี้ เลยสั่งให้ยาซึเกะทำการพิสูจน์ โดยการเปลื้องผ้าออกแล้วขัดล้างผิวให้ดูจนแน่ใจว่าสีผิวนั้นคือสีแท้ๆ ไม่ใช่สีที่ฉาบเอาไว้หลอกชาวบ้านนั่นเอง เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป ยาซึเกะเริ่มหัดพูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อย ทำให้สามารถพูดคุยกับโนบุนางะได้ และก็โนบุนางะจะสนุกสนานกับการได้พูดคุยกับยาซึเกะเป็นอย่างมาก และก็ยังถูกใจในความกำยำของชายร่างยักษ์ตั้งแต่แรกเห็นอีกด้วย คือในยุคนั้นคนญี่ปุ่นไม่ค่อยจะสูงมากนักนะครับ จะสูงราว 152 เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้ยาซึเกะเนี่ยดูเหมือนกับยักษ์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ตามบันทึกเนี่ยระบุว่ายาซึเกะมีกำลังเท่ากับคนญี่ปุ่นถึง 10 คนเลยทีเดียว และด้วยร่างกายและผิวสีที่สามารถข่มขวัญศัตรูได้ ทำให้โนบุนางะแต่งตั้งให้ยาซึเกะเป็นซามูไรที่มีหน้าที่คอยติดตามและคุ้มกัน แล้วยังรับหน้าที่สำคัญอีกหลายอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นการเป็นคนคอยถืออาวุธให้กับโนบุนางะ เอาง่ายๆผู้ได้รับหน้าที่ตำแหน่งนี้ต้องได้รับความเชื่อใจจากเจ้านายเป็นอย่างมากนะครับ และก็พร้อมกับการมอบดาบและบ้านพักให้ยาซึเกะอีกด้วย จนคนในปราสาทพากันล้อว่าภายหน้ายาซึเกะคงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองที่ไหนสักแห่งแน่นอน แต่ความสุขก็อยู่ได้เพียงแป๊บเดียวนะครับ เดือนมิถุนายน คศ 1582 โนบุนางะออกคำสั่งให้อาเคมิจิ มิตสึฮิเดะแม่ทัพคนสนิทยกทัพไปปราบพวกกบฏเพื่อหวังที่จะรวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่ง แต่กลับโดนทรยศซะงั้น กองกำลังที่โนบุนางะสั่งให้ไปรบกลับหวนคืนมาตีเขาเอง ตอนนั้นโนบุนางะมีเพียงยาซึเกะและองครักษ์เพียงไม่กี่คน ทำให้ไม่อาจต้านทานกองกำลังของมิตสึฮิเดะได้ สุดท้ายโนบุนางะจึงตัดสินใจคว้านท้องตัวตาย แต่ยาซึเกะตีฝ่าวงล้อมออกมาได้ จึงมุ่งหน้าเพื่อไปเข้าร่วมกับโอดะโนบุทาดะลูกของเจ้านายนั่นเองนะครับ แต่พวกเขาก็มีกองกำลังที่ค่อนข้างน้อยนะครับ สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน โนบุทาดะก็ทำการจบชีวิตแบบเดียวกับผู้เป็นพ่อก็คือการคว้านท้องนั่นเองนะครับ หลังจากเหตุการณ์สำคัญนี้นะครับ ชื่อของยาซึเกะซามูไรผิวดำคนแรกและคนเดียวของญี่ปุ่นก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตลอดกาล บางก็ว่าเขาถูกส่งกลับไปยังโบสถ์ แต่บางก็ว่าเขาได้ทำการคว้านท้องตัวเองไปพร้อมกับโนบุทาดะ วีรกรรมความกล้าของยาซึเกะก็ทำให้คนญี่ปุ่นประทับใจและถูกเล่าต่อกันมาจนกลายเป็นตำนานเรื่องจริงที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของยาซึเกะซามูไรผิวดำคนแรกและคนเดียวของโลก ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ